ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนา ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์เพราะตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนา ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์เพราะตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง ว่าแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าบาท ลบเงา ปีศาจร้าย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับผมเสร็จธุระด่วนเมื่อกี้แล้วก็วิ่งมาแวะมาจัดรายการนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ให้ชื่อเป็นวันที่8นะครับเพราะว่าเข้าเขตล่วงเวลาวันที่8พฤศจิกายน โทษทีเพื่อกรกฎาคม 2557นะครับเวลาประเทศไทยนะครับ ก็ นะครับ มีเรื่องที่ผมนะ เห็นว่าน่าสนใจนะครับ ก็คือเรื่องของความจริงประเทศไทย วันนี้สิ่งที่ยังถกเถียงกันอยู่คือว่าเรื่องสถาบันกษัตริย์เนี่ยว่ามีคนรักสถาบันกษัตริย์สถาบันกษัตริย์ดีจริงๆนะครับทักษิณเป็นคนชั่วคนเลว ทหารเป็นคนดีมาช่วยกู้ชาติเพราะว่าขับไล่นะระบอบทักษิณอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ นะครับเรารับทราบกันมานานพอสมควรแล้วนะครับผมคิดว่านะครับ จะมองฝ่ายไหนเป็นอย่างไรนั้นเป็นสิทธิ์ของพี่น้องนะแต่ว่าสิ่งที่ผมจะนำเสนอนั้นเป็นเหมือนกับส่วนจิ๊กซอว์ที่นะทำให้พี่น้องได้เข้าใจว่าความจริงประเทศไทยนั้นมันมีอะไรอย่างไรบ้างนะครับ คนส่งคนที่เขียนบทความนี้มาจากบ้านนอกแล้วก็ท่านไม่ปรากฏตัวนะครับท่านบอกงี้ว่า ผมอ่านให้พี่น้องรับพิจารณานะครับเอาเป็นส่วนประกอบว่าประเทศไทยความจริงมันเป็นยังไงแน่นะครับ ผมเป็นคนบ้านนอกจากต่างจังหวัดทางภาคอีสานของไทย พ่อแม่เป็นชาวนาที่บ้านยากจนมาก ถึงมากที่สุด เกิดมาวัยเด็กไม่มีไฟฟ้าใช้น้ำประปาไม่มี พ่อแม่ลูก7 คนอยู่อย่างลำบากยากแค้นแสนสาหัสอดอดอยากอยาก การศึกษาสูงสุดที่ทำได้คือตัวผมเป็นคนที่7ได้เรียนมัธยมก็ต้องทำงาน พี่สาวพี่ชายส่วนใหญ่ป.4 บางคนเรียนได้แค่ป.2 แค่2 ปีกว่าต้องออกมาทำงาน ตั้งแต่จำความได้ยังนึกไม่ออกว่าเราได้รับความช่วยเหลืออะไรบ้างจากสถาบันกษัตริย์ แต่เราถูกปลูกฝังมาว่าต้องเทิดทูนไว้เหนือหัวล่วงละเมิดไม่ได้กราบเท่านั้นห้ามวิพากษ์วิจารณ์ห้ามพูดถึงในทางที่ไม่ดี เมื่อวันที่ไฟฟ้าเข้าบ้านตอนผมอยู่ป.6 ดีใจมากที่ได้ดูทีวี ข่าวที่เราจะได้ดู ทุก2 ทุ่มก็คือข่าวคุณงามความดีของคนในสถาบันไม่มีข่าวทางด้านลบแม้แต่คำเดียว ทั้งที่ในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้ว่าคนเราทุกคนจะดี 100% ไม่ว่าเป็นใครก็ตาม แต่ผมไม่เคยสนใจว่าใครจะจงรักภักดีหรือไม่ใครจะเกลียดจะรักผมเฉยๆ เพียงแต่สิ่งที่เราถูกฝังหัวมาแต่เล็กแต่น้อยก็คือถ้าเราแสดงความเห็นถึงความรักและเทิดทูนสถาบันเราจะได้ชื่อว่าเป็นคนดีขึ้นมาทันที มันเป็นเรื่องที่แปลกมากแต่ผมก็ยังไม่ได้ใส่ใจว่าใส่ใจเรื่องราวของสถาบันเท่าไรนักแต่เมื่อมีนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งเป็นเศรษฐีระดับแนวหน้าแถวหน้าของเมืองไทยชื่อทักษิณชินวัตรก้าวเข้ามาสู่ถนนการเมืองและผมได้รับบางอย่างจากโครงการของรัฐบาลซึ่งที่ผ่านมาแทบมองไม่เห็นเลยว่ารัฐบาลไหนตั้งใจช่วยคนยากจน อย่างจริงจังเหมือนรัฐบาลพรรคไทยรักไทยผมจึงเริ่มสนใจการเมืองตั้งแต่วันนั้นเพราะเริ่มสัมผัสบางอย่างได้ด้วยตัวเองตัวอย่างที่ผมจะยกให้ฟังเป็นตัวอย่างที่ผมและครอบครัวประสบมาด้วยตัวเองและเป็นเรื่องจริง และแน่นอนเรื่องราวเหล่านี้ครอบครัวเราไม่ได้รับจากสถาบันแน่นอน 1. น้องชายคนเล็กของแฟนผมเกิดอุบัติเหตุอาการสาหัสต้องผ่าตัดอาจจะต้องใช้เงินเป็นแสนแต่เราไม่มีเรามีแค่บัตรทอง30 บาทจากรัฐบาลครั้งนั้นน้องชายเราจึงรอดชีวิตมาได้เพราะจ่ายเงินแค่30 บาท 2. ผมมีปัญหากับนายตำรวจใหญ่ณสน.แห่งหนึ่งในกทม.ผมเมลเรื่องราวทั้งหมดไปถึงสำนักราชเลขาธิการนายก ที่ในเป็นสำนักเลขานะครับ เลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งในขณะนั้นมีเว็บไซต์ชื่อ ระฆังห่วงใยนะครับน่าจะใยนะจากใจนายกคอยบริการประชาชนเพื่อร้องทุกข์ทำให้นายตำรวจใหญ่นายนั้นถูกตรวจสอบถึงกับต้องถือหนังสือไปหาผมถึงออฟฟิศที่ทำงานเพื่อให้ผมเซ็นไม่เอาเรื่อง 3. หมู่บ้านผมเป็นหมู่บ้านเล็กๆในชนบทมีโครงการต่างๆมากมายทำให้ประชาชนลืมตาอ้าปากได้นั่นเป็นผลให้พรรคไทยรักไทยชนะการเลือกตั้งถล่มทลายในเวลาต่อในสมัยต่อมา 4. ทุกครั้งที่ผมมีปัญหาผมจะส่งเมลไปหานายกเสมอและปัญหาทุกอย่างก็ได้รับการแก้ไขในระยะเวลาอันสั้นซึ่งเป็นเรื่องที่ผมประทับใจมากไม่เคยได้รับจากรัฐบาลใดมาก่อน แต่อยู่มาวันหนึ่ง 19 กันยายน 2549 ผมตกใจมากเกิดการปฏิวัติผมงงเป็นไก่ตาแตกเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยนายกกำลังประชุมที่สหรัฐอเมริกาแต่ถูกยึดอำนาจ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ผมเริ่มค้นหาข้อมูลอย่างจริงจังว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยที่กำลังจะพัฒนาอย่างก้าวกระโดดด้วยวิสัยทัศน์และการนำของคนที่มีความสามารถอย่างนายกทักษิณ อนิจจาประเทศไทย ผมได้พบความจริงอันเจ็บใจเหมือนกลอนที่ท่านสมัครเขียน ยิ่งศึกษายิ่งค้นคว้ายิ่งพบความจริง The King Never Smiles ผมไม่เคยได้อ่านผมก็ได้อ่านรูปต่างๆที่ ไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็น อ๋อนะที่ไม่เคยได้อ่านผมก็ได้อ่านรูปต่างๆที่ไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็นวิดีโอที่ไม่เคยได้เห็นได้ดูก็ได้ดูต้องบอกได้เลยว่าเจ็บปวดจริงๆสำหรับชาวบ้านนอกอย่างผม ผมเล่าให้เพื่อนหลายคนฟังว่าเบื้องหลังความฉิบหายวายวอดของประเทศไทยคือสถาบันกษัตริย์ สถาบันพระมหากษัตริย์ผมเอาหนังสือที่เพื่อนส่งมาให้ทางเน็ตจากต่างประเทศให้เพื่อนผมบางคนที่รักเจ้าอ่าน แรกๆเขาไม่อ่านแต่ผมพยายามบอกให้เขาอ่านเพื่อจะได้รับรู้ความจริงบางอย่างเขาอ่านเสร็จเขานั่งร้องไห้ทำใจอยู่หลายวันหนังสือทองแดงโยนทิ้ง เสื้อฉลอง60ปีทิ้งถังขยะปลดรูปทุกรูปด้วยความขมขื่น ตัวผมเองก็เช่นกันวันนี้ไม่ต้องพูดถึงเกลียดยิ่งกว่าขี้ครับ จากใจชาวไทยคนหนึ่ง พี่น้องครับผมเป็นคนที่พูดเรื่องสถาบันกษัตริย์เอาข้อมูลต่างๆเข้ามาเนี่ยผมยังไม่ถึงขนาดว่าเกลียดถึงขนาดเป็นอุจจาระนะครับผมนำเสนอข้อมูลเพื่อให้สังคมไทยได้คิดแล้วก็ผมชี้ปัญหาในเชิงโครงสร้างมากกว่าความรู้สึกหรือผลประโยชน์ส่วนตัวที่ได้รับหรือไม่ได้รับจากใคร แต่เป็นเรื่องกฎเกณฑ์สังคมปัจจุบันที่จะต้องนะเป็นประชาธิปไตยแล้วก็จะต้องตัดวงจรอำนาจอิทธิพลเถื่อนแล้วก็การครอบงำนะครับเสียงของประชาชนอำนาจของประชาชนทุกรูปแบบนะครับก็ได้นำเสนอไปแต่นี่เป็นความจริงที่มาจากประชาชนคนหนึ่งนะครับ นะผมใส่ไปนะเสียงประชาชนนะ ตอนหนึ่งนะครับ ถ้าพี่น้องมีข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆอย่างนี้ความจริงใจนะครับจะเป็นคนที่รักกษัตริย์หรือว่าคนที่นะครับไม่รักกษัตริย์เลิกรักกษัตริย์แล้วเนี่ยนำเสนอมาได้นะครับผมอยากจะตีแผ่ ถ้าผมพูดเดี๋ยวก็หาว่านักวิชาการเอียงข้างรับใช้ทักษิณนะครับ <laughs> นี่คนอื่นเขาส่งกันเข้ามานะครับ เราก็จะดูซิว่าประเทศไทยความจริงประเทศไทยนั้นนะครับที่อ้างกันในสื่อกระแสหลักนะครับที่เชื่อมั่นกันเหลือเกินว่าประเทศไทยต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยวันนี้ความจริงมันคืออะไรนะครับ ครับ <coughs> ปัญหาของประเทศชาตินะครับ เราต้องตระหนักว่าต้องสู้กันบนรากฐานของความจริง สำหรับพี่น้องเราที่เป็นชาวพุทธนะครับทุกสมุทัยนิโรธมรรคนะครับ ซึ่งเป็นหลักเบื้องต้นของทุกชาตินะครับ คือปัญหาก็คือมีสาเหตุ แล้วก็เราจะก้าวพ้นจากปัญหาสภาพการแก้จากพ้นจากปัญหามันเป็นไปได้ แต่ต้องไปแก้ที่สาเหตุนะครับแล้วก็ต้องใช้วิถีทางที่มัน ตอบสนองต่อนะครับความจริงที่ต้นเหตุนะครับแล้ววันนี้ความจริงที่ถกเถียงกันนักก็เรื่องสถาบันกษัตริย์นะครับ บางคนก็บอกว่าดีเลิศเลอประเสริฐศรีไม่มีที่ติเลย บางคนก็บอกว่าชั่วช้าสามานนะครับเลวร้ายนะครับเกลียดยิ่งกว่าอุจจาระนะครับ มันก็เป็นความจริงที่นะ ขัดแย้งกันอยู่ แล้วก็เวทีมหาวิทยาลัยประชาชนนั้นต้องการจะชวนคิดชวนคุยนะรายการนี้นะครับ เปิดให้พี่น้องได้รับข้อมูลจากวงกว้าง นะครับแต่ข้อมูลทางด้านการสรรเสริญนะครับเยินยอสถาบันกษัตริย์นั้นหาได้ค่อนข้างจะง่ายเพราะนั้นเนี่ยเสียงที่มันขาดไปก็คือเสียงที่มันตรงกันข้าม นะครับถ้าใครนะครับคิดว่าอยู่นะในฝ่ายที่ได้รับผลประโยชน์จากสถาบันกษัตริย์โดยตรงนะครับแล้วก็มีเรื่องราวที่คิดว่าควรจะให้สังคมได้รับรู้ก็เขียนมานะครับผมยินดีจะนำเสนอด้วยเช่นกันนะครับก็ประกาศไว้ตรงนี้เลยนะครับไม่ได้มีอคตินะครับ แต่ว่าไอ้ที่อยู่ในสื่อกระแสหลักแล้วไอ้ที่ทำเป็นวิดิทัศน์อะไรกันอย่างดิบดีนะไม่ต้องเอามานะครับ มันประชาชนเห็นกันมานานผมเองก็นะแม้จะอยู่ในประเทศไทยในช่วง นะ20-30 ปีแรกของชีวิต แต่ว่าก็นะครับที่เหลือตรงนั้นก็เราก็ยังได้รู้ได้เห็นอยู่นะครับ ไอ้ที่โฆษณากันนี่เรารู้แล้วล่ะนะครับอยากจะได้ฟังเสียงจากพี่น้องประชาชนจริงๆที่มันสัมผัสได้เหมือนกับเสียงที่ได้นำเสนอในตอนนี้นะครับ แหมตอนนี้ใส่ชื่อนะไหม เกลียด ยิ่งกว่า นะครับเขาใช้ตอนนี้เลยชื่อตอนแล้วก็เป็นชื่อตอนนะครับคืออย่างนี้เลย นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็เห็นว่ามันมีสาระที่ควรจะนำไปคิดไปคุยกันนะครับก็ช่วยกันเผยแพร่ต่อกันแล้วกันนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ